เออว่ะใครเขียนคิ้วให้มันอ่ะ ไม่หนึ่งเขาทำมาให้
แต่ว่าผมไม่หล่อเขียนคิ้วมา
นี่ไงแก้วแม่ใครไปไหนวะ
จ่าเบ้า
นี่ไงเฟิร์ส
เบ้า ไง
ฮะ
ไงสวยแล้วสวยจ่าเบ้า
ป๊าป๊าว่า ไม่ได้ขับรถแค่60หรอก
พี่ใจเปล่าไว้แล้วให้จ่าเบ้าดู บี้ไม่ไหว โดนกระวอย
เขียนคิ้วให้ จ่าเบ้า จ่าเบ้าเดินตรวจงาน นี่ไง
เบ้ามา
จ่าเบ้ามาตรวจงาน
เบ้า
เก็บสวยค่ะ
ไม่เอาไม่ทะเลาะกันไอ้กะทิ
ไปแล้ว
อะไรกะทิ
จ่าเบ้าจ่าเบ้าอันนี้ชื่ออะไร
ไอ้กะทิ
เขียนคิ้วให้มันอ่ะ มีคนเขียนคิ้วให้มันด้วย
อ๋อ มันเห็นไอ้ตัวนู้น งกไง
เขาเรียกว่าเขตนี้นะห้ามยุ่ง
ของกู มีคนหมดสติเป็นลมอะไรเยอะ
จ่าเบ้า มาตรวจงานเหรอ
มาตรวจงานแล้วค่ะ
ไปดีครับ
ใครเขียนคิ้วให้เนี่ย ตรวจงานตรวจงาน จะบ้ามาตรวจงานแล้วค่ะ เบ้า เก็บสวย มาเยี่ยมญาติเฟิร์สจะเบ้ามาเยี่ยม ทำท่าเป็นจะเบ๊ะดิ จะเบ๊ะ รับทราบ ยกอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เขียนคิ้วด้วย ไปเขียนคิ้วให้
เราเขาโยกอึ๊บ โยกอึ๊บนี่ทำได้เลยโยกอึ๊บ ต้องสะบัดหน้าด้วยนะ คือเอาไงท้ากา
เข้ามาเลยลูก
แต่ต้องการอะไรครับ กาเอาอะไรครับ
ให้ไปนอนค้างที่วิไลใช่ไหมครับแล้ว พอตื่นมาตอนเช้าแล้วผมสลึมสลือแล้วผมหลับแล้วเขาเรียกรอดอ
เชชู่
โคตรเสียดายเลย
หยิบเชชู่มา
เรียนแค่3 เดือนเองปีละเดือน
ปีละเดือนรอดอ
เป็นทหารแล้ว
เรียนกี่ปีนะ อ๋อพอกับเฟิร์สพร้อมกัน
มาตักเอาอีกเลย
แต่ว่าอยู่ที่เนี่ยนครนายก
เฮียแฟนเฮียฟีบอกว่าให้ซ้อมวิดพื้น ทำเปล่า ตอบแล้วเหรอ ไม่ผ่าน
เกิดที่